ครับเย็นๆมาเพิ่มอีกคันนะครับ สำหรับToyota HiLux Revo นะครับ4ประตูนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะครับ J Plus นะครับปี 2017 นะฮะสีสันรอบคันคันนี้สวยเลยนะครับ คันนี้จะมีระบบ Eco Mode ด้วยนะครับ Power Mode นะครับระบบเดียวกับ Fortuner เลยนะครับ รถสวยเลยนะครับ หน้าตาเดิมสีสันรอบคันสวยเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หากระบะ4ประตูตัวเตี้ยนะครับใช้แอร์แบ็กคู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเพลงเพราะ ได้แอร์แบ็กคู่แล้วก็เบาะภายในสะอาดมากนะครับ สะอาดมากนะฮะ มี Eco Mode Power Mode มาครบเลยนะครับ ลูกค้าได้คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ นะฮะภายในนี่สำหรับผมนี่ สะอาดมากนะฮะ สวยเลยนะครับลูกค้า เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดง ปี 2017 นะฮะมาดูฝาหัวฝาท้ายนะ ไลเนอร์ไม่ช้ำนะฮะ คันนี้เป็นเล่มบุคคลนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ ปี 69 นะครับคันนี้ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะฮะสำหรับลูกค้าที่ หากระบะ ใช้งานนะครับ ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดงรถสวยหน้าตาเดิมเพจเดิมเครื่องเดินเรียบๆเลยนะครับ นะฮะ 288,000 บาทพอนะครับคันนี้ 288,000 บาทพอนะ มาดูรถจริงได้ที่ เลยเซ็นทรัลเวสเกตมาหน่อยนะฮะหรือว่าพิมพ์ใน Google ว่าพี่ช้างรถสวยได้เลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับคันนี้ได้ไป ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วส่วนตัวทะเบียน เจ้าของเก่าขอคืนนะครับอันนี้จะออกทะเบียนใหม่ให้นะครับเป็นเล่มทะเบียนบุคคล นะครับขอบคุณครับ